จักรจันทร์จักรจันทร์ อุ้ยแมงแคงพี่น้องครับ แมงแคงพริกโลละ1,300ครับพี่น้องนี่ ครับแนวแซ่บที่ตลาดสด บายพาสจังหวัดสกลนครครับโลละ1,300พี่น้องเลย ของป่าลายแห้งครับ จักรจันทร์แมงแคงพริก ไข่มดแดงไอ้พวกนี้จานที่บ้านนี่ครับ
จานละ80จ้าสองอัน 150จ้า
จานละ 80 บาทเนาะ 80 2 อัน 150พี่น้องเอ้ยที่แนวแซ่บๆครับตลาดสดเทศบาลนครสกลนครครับพี่น้องเป็นตลาดแลงครับอยู่บายพาสเลยพี่น้องครับคนทั่วไปคนในท้องถิ่นจะเอื้นว่าตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับบ่าย 2บ่าย 3โมงแลงนี่ของกินของขายอาหารป่าหลายแห่งพี่น้องเดี๋ยวเขาย่างไปชมบรรยากาศ ตลาดแลงตรงนี้ กบพี่น้องครับกบ
ก็เป้าเหลือคนเดียว
โอ้กินกบไหม
ได้หยังก็เจ้ากบอะไรนะ
กินไหม หมากอันนี้หมากน้ำเหรอครับ
ค่ะ10 บาทจ้ะ
เอาหมากน้ำครับ10 บาทพี่น้องเอ้ยนี่เอาไปลวกเอาไปนึ่งกินแซ่บพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็10 บาทป่ะครับนี่
50นะลูกทำไมโคตร
ว้า เอา20 บาทเลยครับมันกระเทินมันกระเทินน้ำครับหมากน้ำ20 บาทพี่น้องนี่ ครับ นึ่งเรานึ่งต้มครับผมลืมละ
หนึ่ง
นึ่งเนาะนึ่งเดี๋ยวเรากินกับเจียวครับ
ออกก่อน
นี่ครับแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่
ออกก่อนได้ออกของสีอยู่ได้ นี่เลย
นี่ครับอันนี้แม่นไข่มดแดงเนี่ยจะหั่นสดๆพี่น้องเอ้ยฟองละ50 บาทครับ
อันนี้สดจ้าไม่สด
50 บาทเอาซองกองครับ เอาซองกองไข่มดแดงครับพี่น้องของป่าของเสียบจากภูพานครับพี่น้องนี่เด็ดเลยครับเด็ดเลย กองนี้ครับแม่ค้าครับ กองนี้แล้วก็เอากองนี้
อันนี้ของสดๆยังเดินอยู่เลย
นี่พี่น้องเอ้ยเมื่อแรงเขากินเมนูนี่แหละครับพี่น้องก้อยไข่มดแดงครับ นี่ครับ
ไข่มดแดงจ้าสดๆร้อนๆของภูพานเลย
ครับครับพี่น้องครับเหนียวแซ่บครับอยากกินแล้วตามมาพี่น้องตลาดบายพาสสกลนครครับ100 บาท
ค่ะขอบคุณค่ะ ขายดีเนาะ
แมงดาครับแมงดาแล้วก็มีพวกไอเมนูอาหารตากแห้งครับพี่น้อง เขียดปลารสครับปลารสอันนี้เป็นปลาปีกไก่ด้วยครับในบนแม่ค้าครับ ปลาส้มก็มีครับพี่น้องครับ โอ้นี่น้องครับ FC ครับพี่น้องครับคุณนะครับด้านข้างครับพี่น้องไข่มดแดงลายแห้งครับเดี๋ยวไปส้มบรรยากาศครับพี่น้อง ก็เต็ม ครับขายยังไงครับพ่อค้าครับ นี่ครับพี่น้อง10 บาทได้หลายครับพี่น้องนี่ได้ทั้งต้นหอมผักชีเลยครับผักสาระแหน่ครับมีครบเซตเลยครับพี่น้องใส่ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ10 บาทเนาะครับ10 บาท ยอดเลยครับดอกกระเจียวครับ มีค่ากองกี่บาทครับกระเจียวนี่
20ค่ะ
เอาให้ผม3กอง50 บาทเลยครับได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
เอา3กองครับดอกกระเจียวซื้อไปฝากเจียวบุรพาพี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่ พอมาหน้าพี่น้องเลย กองแรกกองแรกแม่ค้ายิบไปผมเลยด้วยครับยิบไปผมเลย ดอกกระเจียวแนวแซ่บของเลย เจียว
ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มป่า
3กอง 50 บาท แม่มาจากบ้านไหนครับนี่
มันจะทั้งคู่ค่ะ
ถึงภูพานบ้านไหนฮะ
ค่ะ นะคะ
นาคำ
ศรีวิชานาคำ
น้องครับ ครับได้เลยครับพี่น้องแนวกินแรงมานี่ครับพี่น้องนี่
ขอบคุณค่ะ
เมนูของป่าทั้งนั้นเลยครับดอกกระเจียวกับไข่มดแดง โซนนี้ครับพี่น้องจะเป็นโซนขายเนื้อวัวครับโซนนี้ครับพี่น้องนี่หลายแห่งครับ
650
โอ้โหนี่ เยอะเลยครับดอกกระเจียวมะเขือพวง ไข่มดแดงเยอะเลยพี่น้องครับเห็ดละโงกมีขายแล้วครับ เห็ดละโงกจากที่บ้านนะครับมีขายครับ ปลาพี่น้องครับ200 บาทพี่น้องเห็ดละโงกครับ เริ่มมีขายแล้วครับพี่น้องที่ตลาดสดเทศบาลนครสกลนครครับพี่น้อง จานละ200 บาทครับ ถ้าเป็นโลรถกี่บาทเป็นโลตรงนี้นะ
มันได้บ่หลายได้แต่
มันพอโลนะครับเนาะโอ้ พี่น้องครับเขาย่างกันต่อครับพี่น้องมันยังแพงอยู่นะนี่ จาน200ครับพี่น้อง
ที่ไหนนะเสือ
ไข่มดแดงครับไข่มดแดง ไข่มดแดงแม่เป้งครับ
ปลาขาวเลยนะคะ
ปลาขาวครับมันนี่
จ้าปลาขาวไทยกระแดงค่ะ
ปลาอีไทยเนาะ
แมนจ้ะ อีไทยกระแดง
ปลาอีไทยครับพี่น้องถาดละ100 บาทครับ อันนี้จะเป็นร้านขายปลาข้อแม่ไข่พี่น้องอย่างนี้ ครับ อยากกินไหมอยากกินไหมอยากกินไหม แม่ไข่
2 โล 2จ้ะ330 บาท
แม่ค้าครับไข่ทุกตัวไหมครับปลาช่อนนี่
ไข่เป็นบางตัวค่ะ300บ่ได้320แม่
โอเคเอาตัวหนึ่งครับเอาตัวแม่ไข่แล้วครับ
จ้า
ตัวนี้ละ ปลาข้อหลายๆพี่น้องปลาข้อน้อยปลาข้อใหญ่มีหมดเลยครับทุกไซส์ มาดิครับ ร้านขายปลาน้ำโขงสุดยอดแล้วครับพี่น้องลายแห้งครับนี่ ปลายอนปลานางแล้วก็ปลาลากกล้วยครับ
เนื้อปลา
ปลาลากกล้วยแล้วก็มีปลาคังครับพี่น้อง ดูข้าง อย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ปลาเหี้ยครับแม่ค้าครับนี่ครับ
จ้า
ปลานิลครับปลานิล อันนี้จะเป็นเนื้อปลาบึกครับพี่น้องนี่ เนื้อปลาบึกครับหัวมัน100ครับ100จะเป็นชุดละ100 บาทเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้โหนี่ไปทำปลาส้มกินแล้วทอดกินอร่อย
หัวมันนี่ต้มยำอร่อยจ้ะ ชิ้นละ 100
เนื้อสวยมากใช่ใช่เนื้อเหลืองเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาไปเฮ็ดลาบไปเฮ็ดต้มยำเนี่ยหัวมันนี่แซ่บ
ครับ ลาบต้มยำครับพี่น้องอันนี้แม่นไส้ปลาบึกกว่าครับอันนี้ นี่พี่น้องนี่
อันนั้นไข่ไข่ปลา
ไข่ปลาครับพี่น้องครับไข่ปลาจานละ50 บาทครับ ครับ แม่นแล้วครับ <laughs> แม่นแล้วครับแม่นแล้วครับ
อันเบิ่งใน YouTube อยู่
ครับขอบคุณครับผม แม่ค้างามๆเดี๋ยวซื้อปลาใส่แม่ค้ากันนะสะ
จ้าซื้อซอยแหน่
ของแม่ค้ามีจากร้านนี่
เบิ่งในแม่เบิดละจ้ะเนี่ย
เอาครับซื้อปลาบึกไปฝากยายบุรพาครับจานหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ปลาบึกนี่แหละ
นี่ใหญ่จ้ะ
โอเคครับเอาตัวเลยพี่น้องนี่ครับสิ้นปลาบึกพี่น้องเอ้ย
จ้า
ปลาบึก
จ้า
100 บาทเนาะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับเด็ดเลยครับเด็ดเลยนี่ เอาไปลาบกินแซ่บครับ
จ้า
ครับผมครับ ปลาตองปลาย้อนครับนี่ ปลายอนจานละ100 บาทอันนี้แม่นปลาโจกครับปลาโจกหรือว่าปลาบางบานครับ มะเขือครับมะเขือ น้องครับร้านนี้ครับพี่น้องนี่ เนื้อโคขุนโพนยางคำติดมันอร่อยครับจานละ100 บาทพี่น้อง นี่ครับเด็ดเลยครับพี่น้องนี่ซื้อไปฝาก ผู้เฒ่าพี่น้องไปนี่ <laughs> นี่ครับ เอาจานหนึ่งครับจานหนึ่ง100 บาท
ตามนั่นน่ะตลาดนั่นตลาดนี่มีอย่างแน่นะก็เลยเบิ่ง
ครับ อันนี้แม่นตลาดสดเทศบาลนครสกลนครหรือเรียกกันว่าตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครด้วยครับพี่น้องบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปของป่าของเซฟเมนูป่านี่มีทุกอย่างครับพี่น้องตลาดนี้ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับคุณนั่น ลึกละของนะครับอาหารทะเลก็มีเนาะครับ ครับขอบคุณครับ อันนี้กองจะบาทเลยครับ10 บาทเอากองหนึ่งครับ เป็นกี่บาทเลยครับอันนี้15 บาท ซื้อผักใส่แกงปลาครับ น่าจะเป็นร้านขายหอยแครงครับพี่น้องเพิ่นบริการลวกให้ฟรีครับ นี่ครับโลละ180 190แล้วก็โล170แล้วแต่ขนาดครับพี่น้องนี่ หอยแครงสดๆเลยพี่น้องนี่เด็ดเลยครับเด็ดเลย บริการลวกให้ฟรีครับ แมงแคงจิกที่ตลาดบายพาสสกลนครหลายแห่งครับพี่น้องนี่ครับแม่นมาเลยครับร้านนี้นะนี่ เป็นขายคาดละ80 บาทครับพี่น้อง
ได้ยังบ่คะก่อนนะ
เอาแม่แมงแคงรู้ว่าเบื่อแล้วไปซอสในกะมี่ที่เราอยากกินนะครับ หน่อไม้กิมซุงครับพี่น้องหน่อไม้กิมซุงครับ ขายหน่อไม้กิมซุงครับพี่น้อง
หน่อไม้สดนะคะ
หน่อไม้สดผักคะครับผักคะผักสะอม หนักไม่ได้ได้อยู่ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ร้านเด็ดเลยครับร้านเด็ดเลยครับ แมงแคงครับแมงแคงอันนี้น่าจะเป็นจานละ100 บาทอันนี้น่าจะเป็นครึ่งโลพี่น้องให้ถุงมานะครับ แมงแคงตอนนี้ที่ตลาดบายพาสสกลนครเป็นขายอยู่ที่โลละ1,300ครับ กระเจียวผักเพชรขี้หนู20 บาทเลยพี่น้องนี่กับปูนาครับปูนา โอ้กินไม่มาไฟ มาไฟ20 บาทครับพี่น้องมาไฟครับ ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงดอกกระเจียว แมงแคงครับพี่น้อง ร้านขาย เขียดติ๊กครับพี่น้องเขียดติ๊ก เขียดติ๊กแล้วก็มีแมงกินูนใหญ่ครับ แมงแคงตัวเป็นๆก็มีครับนี่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงที่ตลาดสดเทศบาลนครสกลนครหรือเรียกกันว่าตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับเป็นตลาดแลงครับของป่าของแซ่บอาหารตามฤดูกาลครับ หลายแห่งครับเมนูปลาน้ำโขงหรือว่าอาหารทะเลก็มีครับพี่น้องเป็นไทยที่ตามหากินเมนูบ้านๆกับมาแวะ ซื้อกับข้าวกินได้ครับที่ตลาดบายพาสสกลนครส่วนวันนี้ครับผมบ่าวภูมิแม่โขงออนทัวร์ครับพี่น้องได้ของกินครับนี่ครับล้นมือเลยพี่น้องในวันนี้นะเอาครับเมื่อบ้านพี่น้องก็ให้ยายบุรพาคิดกับข้าวสู่กินครับ วันนี้กินข้าวที่บ้านสวนแม่โขงออนทัวร์ครับและพบกันที่ปลายทางที่บ้านสวนทุเรียนแม่โขงออนทัวร์ด้วยครับ
ถ้าซื้อนี่จักบาทนี่เขาขายนะ
ธุรกิจมันจะเยี่ยมตู้กระบวนค่ะ ไม่นานจะกินไปเยอะ
พี่น้องครับกลับมาแต่สกลนครครับค่ำพี่น้องเอ๋ยทุ่มกว่าครับซื้อไข่มดแดงกับปลาข้อแม่ไข่มาฝากยายบุรพาครับแกงกินได้ไหมเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ครับพี่น้องกำลังสอบหาแม่มายังแม่นะฮะ
แม่ขนุนลายขนาดเลย
แม่ขนุนพี่น้องเอ๋ยโอ้ยมาบริณกันครับพี่น้องอีกแล้วครับนี่
แม่ขนุน
ฝีมือลุงคำจันทร์ครับพี่น้องไปก้านมาไปไต้มาไต้แม่ขนุนมาตัวใหญ่ๆครับแม่ไข่ไหมเนาะน้องกำลังเด็ดปีกมันสิคั่วแล้วก็กินเด่นแล้วก็ตำเจียวพี่น้องเอ๋ยแซ่บแซ่บอี
ไปการ ตำเจียวกินกับดอกกระเจียว
ครับตัวกระเจียวก็มีครับนี่ ซื้อมาแต่ตลาดบายพาสจังหวัดสกลนครครับแนวกินหลากหลายแล้วก็ตลาดนี้ สะอาดแห้งครับพี่น้องของคานี่สุดยอดแกงปลาคอแม่ไข่ด้วยครับนี่ไข่เต็มท้องเลยครับตัวใหญ่ๆครับ แกงปลาคอใส่ดอกแคครับดอกแคนี่ครับซื้อจากแม่ค้าเมื่อกี้ครับกองละ10 บาทพี่น้องเอ๋ยขายถูกๆครับ นี่ครับมาเพชรนี่มาเพชรนี่ แกงปลาช่อนครับสูตรเยบุรพาครับพี่น้องเพิ่มเติมก็คือใส่ดอกแคครับอันนี้
แกงปลาช่อน
แซ่บๆอาหารบ้านๆครับ
ปลาแดกปลาแดก
แซ่บแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย แกงแบบบ้านๆเลยครับ
ตู่
เด็ดเลยครับ อายุอย่าบุรพาเราบ่มักกินไข่ปลาพี่น้องเอ้ย
<laughs> แล้วเท่าแล้วเหรอวะ
<laughs> แม่นแล้วมากินแต่ผักข้างหน้านี่
เรากินแต่พักได้ยายบุรพา
ก็เลยใส่ผักหลายนะพี่น้องผักเต็มหม้อครับตอนปลามีหน่อยไง โอ้ยเด็ดเด็ดพี่น้องเอ้ย ของป่าชั้นสูงพี่น้องเอ้ยนี่มีกินปีละเทื่อครับเฉพาะหลังฝนตกเดือน3เข้าสู่เดือน4เท่านั้นครับ คุณแม่กินดูแซ่บๆแม่ไข่ นี่แต่ว่าผมจะกินนี่พี่น้องแซ่บนี่ ก้อยไข่มดแดง แป้งนัวครับแป้งนัว ครับต้นหอม แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ได้ของป่าของแซ่บมานี่พี่น้องเลย สูตรเด็ดครับ นี่ครับตอนนี้ครับลวกผักนี่สุกแล้วครับพี่น้องดอกกระเจียวแล้วก็หมากน้ำครับ แซ่บพี่น้องเอ ซิมนี่อันหนึ่งครับพี่น้อง
จานต้นหน้าเจ้าดิ
โคตรเด็ดเลยครับ
จานต้นหน้านี่ก็จะใส่ตรงนี้
หวานอ่อน ครับแกงปลาโคไม่ไข่บาวตี้กินเป็นอยู่บ่
ปลาตอนนี้นะเป็นงูเป็นเลย แนวแซ่บ เป็นหมดเหรอครับ
เด็ดเลยครับ
อื้อหือ ใส่ไข่มดแดงคือสิคักเนาะ
โคตรแมงกินูนแซ่บแห้งครับ โอ้ย คั่วหรือว่าตำแจ่วแมงกินูนครับพี่น้องกินกับลวกดอกกระเจียวนี่แซ่บแห้งครับพี่น้องนี่แซ่บบ่ตั้งบ่แพ้ครับ แมงจักจั่นเลยครับเด็ด
แค่นั้นนี่คือ
เมนูนี้นะ
เหนือคน
ลงมาแล้วกี้
นี่ของเต้ เอาปลาหน้าไปเดี๋ยวมันจะข้าง
แมงกินูนแม่ไข่คั่ว เด็ดเลย
พี่น้องผมก็เอาเข้าแล้วครับกำลัง กินข้าวกัน กำลังกินข้าว
อันนี้แม่น
ข้าวแรกนะ
เจียวแมงกินูนครับน้องนี่
นี่
เพราะว่ากินกับดอกกระเจียวนี่ขาดพวกป่นหมดได้ครับตำป่น ตำเจียวแมงกินูนแมงจักจั่นนี่แซ่บ
หลายแนว
นี่ครับ นี่ครับทั้งต้นปลาโคทั้งไข่ปลาไปตรงนี้ข้างนั้นดึกนั่น
เอาอะไรจานรอง
ฮ้อน
เอาอะไร
ไปตัวนี้
นี่ครับ ดอกกระเจียวไปตรงนี้เด็ดเลย หอมออกทางดังหนึ่งข้างหน้า เด็ดเลยครับ
น่าจะเอา หอดน้ำไปอีกแล้ว
แกงปลาแซ่บๆมาน้องเลย เป็นไงเจ๊บัวลามันนี่
แซ่บ
แซ่บเนาะเดี๋ยวมาหน้าผมจะพาไปกินซอยจุก้อย ซีนอยู่ทงนาเด้อเถอะนาเด้อเดี๋ยวจะพาไปเลาะตลาดลาวบ้านนา
จ้าจ้าจ้า
กินข้าวด้วยกันเด้อสุขุสุคนครับ
สู้
ก็ข้างหนึ่งแม่นี่
ทั้งหมดที่ลวกดอกกระเจียว